นิวนิวเอวเด้งประกาศวงการตามตัวด่วน หลังเลิกอดีตพระเอกดังเติ้ลธนพลได้เพียง1วัน จากกรณีที่นิวนิวเอวเด้งแฟนสาวพระเอกดังอย่างเติ้ลธนพลได้ออกมาประกาศ Facebook ส่วนตัว ขอเลิกยุติบทบาทความสัมพันธ์ เนื่องจากเติ้ลธนพล หลังกลับไปใช้ชีวิตรูปแบบเดิม ซึ่งนิวนิวเอวเด้งท่ามกลางชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเสียดายกันเป็นแถว ซึ่งเวลาต่อมาเติ้ลธนพลก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถในการไตร่ตรองเรื่องราวว่าอันไหนจริงหรืออันไหนเป็นเท็จ ได้น่าจะดีกว่าผมซะด้วยซ้ำ ส่วนตัวผมเองก็โชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารัก เราจึงถูกสอนให้มองโลกในแง่บวกให้ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จากเหตุการณ์นี้ทำให้ผมนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมา ใครพอจะเดาออกไหมว่าผมพูดถึงนิทานเรื่องอะไร และล่าสุดนิวนิวเอวเด้งแฉเติ้ลธนพลต่อเนื่อง เผยความจริงอีกด้านไม่ได้อยากเลิกแต่อยู่ไม่ได้เพราะโดนไล่ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่าน Facebook ว่า ทุกคนแชทมาหาหนูว่าอย่าทิ้งพี่เติ้ลเลย อย่าเลิกกันเลย พี่คิดว่าหนูอยากทำแบบนั้นหรอคะ หนูโดนไล่ค่ะ จะให้หนูอยู่ยังไงตรงไหนหรอคะ หนูทำอะไรได้บ้าง พี่คิดว่าหนูไม่รักเขาหรอคะ หนูทำเต็มที่แล้วค่ะพี่ๆขาและล่าสุดนิวนิวเอวเด้งประกาศวงการโสดต้องการตัวหลังเลิกอดีตพระเอกดังเติ้ลธนพลได้เพียง1วัน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพคู่กับเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างเจสซี่วาและระบุข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า กอดพี่ยังพี่ว่างเจอเราแล้วนะ พี่หายไปมีสามีแค่ปีเดียวเอง ไม่นานเนาะ